รู้ยังแอปเงินทันเดอร์เผยโฉมใหม่สินเชื่อเงินสดตั้งหลัก พร้อมเพิ่มโอกาสรับเงินสูง THANYARAT CHAD-HAI สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ค่ะ วันนี้ THANYARAT มาพร้อมกับแอปเงินกู้เงินทันเดอร์ค่ะ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ทางแอปเงินทันเดอร์ได้อัปเดตสินเชื่อเงินสดตั้งหลักจากเงินทันเดอร์ค่ะ ให้มีวงเงินสินเชื่อ 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ 1. รูปแบบรับเป็นเงินก้อนค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบเดิม 2. รูปแบบวงเงินหมุนเวียนค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ค่ะ เขาจะมีลักษณะพิเศษอย่างไรน่ารักขนาดไหน THANYARAT จะอธิบายในคลิปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักวงเงินสินเชื่อตั้งหลักกันก่อนค่ะ สินเชื่อเงินสดตั้งหลักเป็นสินเชื่อรายย่อยเพื่อประกอบอาชีพสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อนำไปใช้จ่ายในการประกอบอาชีพ โดยไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน เป็นแอปเงินกู้ถูกกฎหมายค่ะ โดย SCB Abacus ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะสำหรับช่องทางการสมัครนะคะ ท่านสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันได้ 100% เลยนะคะ ท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเงินทันเดอร์ได้ที่ Google Play Store และ App Store ค่ะสำหรับสินเชื่อเงินสดตั้งหลักนะคะ เป็นเงินกู้ด่วนทันใจ รู้ผลไวภายใน 15 นาที รับเงินภายใน 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับวงเงินให้กู้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.75% ต่อเดือนแต่ไม่เกิน 33% ต่อปีค่ะ ท่านสามารถเบิกทั้งเงินก้อน หรือเบิกตามใจได้ค่ะสำหรับการยื่นกู้นะคะ ท่านสามารถยื่นกู้ผ่านออนไลน์ได้ 100% เลยนะคะสำหรับคุณสมบัติในการยื่นกู้มีดังนี้ค่ะ สัญชาติไทย อายุ 20-65 ปี ทำงานประจำ หรืออาชีพอิสระก็สามารถกู้ได้ พูดง่ายๆ คือสามารถกู้ได้ทุกอาชีพนั่นเองค่ะ ใช้แค่บัตรประจำตัวประชาชน และ statement ท่านก็สามารถกู้ได้แล้วค่ะสำหรับ statement นะคะ ท่านจะต้องใช้ย้อนหลัง 6 เดือน ท่านสามารถยื่นได้มากกว่า 1 ธนาคาร ทางระบบรองรับไฟล์ได้ถึง 9 ธนาคารด้วยกันนะคะ ได้แก่ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงไทย ธนาคารทหารไทย ธนชาต ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารธกส ธนาคารธอส และธนาคารออมสินค่ะ ต่อไปเรามาดูจุดเด่นสินเชื่อตั้งหลักกันค่ะ รูปแบบสินเชื่อเงินสดตั้งหลักนะคะ มีให้เลือก 2 รูปแบบด้วยกันค่ะ ตามลักษณะการใช้วงเงิน รูปแบบที่ 1 เป็นเงินก้อน เบิกได้แค่ครั้งเดียวค่ะ เป็นวงเงินก้อนใหญ่ตามที่ได้รับอนุมัติสำหรับการกู้ยืมสูงสุด 24 เดือนค่ะสำหรับรูปแบบผ่อนชำระนะคะ เป็นงวดรายเดือน ตามที่ตกลงในสัญญา ทั้งนี้ท่านสามารถผ่อนชำระคืน ได้มากกว่ายอดที่แจ้งไว้ในใบแจ้งหนี้ค่ะทำให้ยอดเงินต้นลดลง และลดระยะผ่อนชำระได้เร็วขึ้นค่ะสำหรับรูปแบบที่ 2 คือ แบบวงเงินสินเชื่อหมุนเวียนเบิกถอนตามใจ เพิ่มมาใหม่ค่ะ ตามที่ THANYARAT แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ จะอธิบายให้ฟังดังนี้ค่ะ เป็นวงเงินสินเชื่อหมุนเวียน ระยะการผ่อนชำระสูงสุดถึง 5 ปีค่ะ นับจากวันที่ได้รับการอนุมัติ ทั้งนี้ทางบริษัทจะทบทวนเพื่อต่ออายุวงเงิน และแจ้งผลให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วัน ก่อนครบวงเงินกำหนดค่ะสำหรับรูปแบบผ่อนชำระนะคะ ท่านสามารถผ่อนชำระคืนตามยอดขั้นต่ำหรือชำระเต็มจำนวนตามที่ระบุในใบแจ้งยอดได้เลยค่ะ สินเชื่อตั้งหลักนะคะ เรามาดูความแตกต่างกันระหว่างรับเป็นเงินก้อนและรับเป็นวงเงินหมุนเวียนกันบ้างค่ะสำหรับการรับเงินนะคะ แบบเงินก้อน รับเงินก้อนครั้งเดียวจบเลยค่ะ แบบวงเงินหมุนเวียนนะคะ รับเป็นเครดิต เป็นวงเงินเบิกใช้กี่ครั้งก็ได้ค่ะสำหรับการผ่อนชำระนะคะ แบบเงินก้อนแบ่งจ่ายเป็นเดือนเดือนเดือนละเท่าๆกันค่ะ แบบวงเงินหมุนเวียนนะคะ จ่ายขั้นต่ำ 2% ของเงินที่เบิกไป หรือไม่น้อยกว่า 200 บาทค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ จ่ายเท่าๆกันทั้ง 2 รูปแบบค่ะ 2.75% ต่อเดือน แต่แบบวงเงินหมุนเวียนนะคะ คิดเฉพาะยอดเงินที่เบิกไปเท่านั้นค่ะสำหรับการใช้วงเงินในครั้งถัดไปนะคะ แบบวงเงินก้อนครบสัญญาทำเรื่องกู้ใหม่ค่ะ แบบวงเงินหมุนเวียนนะคะ จ่ายค่างวดหมดแล้วท่านสามารถกลับไปใช้วงเงินต่อได้เลยค่ะสำหรับทั้ง2รูปแบบนี้นะคะ แบบเงินก้อนและแบบหมุนเวียนนะคะ ทางธนาคารจะเป็นคนพิจารณาให้ค่ะ ว่าท่านจะได้รับแบบเงินก้อน หรือแบบหมุนเวียนนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ยื่นกู้ไปแล้วแต่ไม่ผ่านการอนุมัติ อย่าเพิ่งท้อนะคะ รอให้ถึงอีก 15 วัน แล้วลองยื่นใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับท่านใดนะคะกำลังยื่นกู้อยู่ขอให้ได้รับข่าวดี ขอให้โชคดีทุกๆท่านค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ